สวัสดีครับ สวัสดีครับ มื้อนี้กลับมาพบกับท้าวเงาะผู้หากินหมานครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องครับมาเลือกเอางัวงามครับ ราคาถูกๆ ราคาเกษตรกรจับต้องได้นะครับพี่น้อง มื้อนี้พอดีพ่อว่าเพิ่นอยากขายงัวอยู่คอกครับ ใส่ยักษ์ๆ เลยครับพี่น้อง มีอยู่สองตัวใหญ่ๆ ยักษ์ๆ ครับนี่ แล้วก็ท้องแยกเพศนะครับพี่น้อง ท้องแยกเพศครับ ทั้งสองตัวไซส์ใหญ่ๆ 150 กว่าๆ ถึง 160 ครับ มีสองตัว อ่ะ สวัสดีทักทายพ่อครับ พ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นคอกของหมอชุดนะพ่อเนาะ
ครับ
พอดีหมอชุดบ่อยู่ พ่อก็เลยมาเกาแทน
ทำการแทน
<laughs> ทำการแทนครับพี่น้อง มื้อนี้มาแบ่งปันพี่น้องสองตัวใหญ่ๆ เลยครับ ใส่ใหญ่ๆ สำหรับพิกัดตั้งอยู่บ้านไอ้บ้านเก่าน้อยนะพ่อเนาะ
บ้านเก่าน้อยครับ
ตำบลไหนก็พ่อ
ตำบลแคนครับ
ตำบลแคน อำเภอ
อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคามครับ
วาปีปทุม จังหวัดมหาสารคามเนาะ การรับประกันตำหนิก็สากลทั่วไป การขนส่งส่งฟรีจักโลก็พ่อ หมอชุดแล้วส่งประมาณ 150 กิโลเมตรแรกเนาะ
ครับผม
แต่ว่าก็ส่งได้ทั่วไทยครับพี่น้อง วันนี้หมอชุดมีมาแบ่งปันพี่น้อง เอาวัวเกรดเงินแสนทั้งนั้นแหละครับพี่น้อง ใหญ่ๆ ยาวๆ แบบนี้ครับ ขออนุญาตไปตัวแรกแหกหมานเลยนะครับพี่น้อง นี่ตัวใหญ่ๆ ยาวๆ นี่ ตัวนี้เป็นแม่สาวท้องแรกนะพ่อเนาะ
ครับ
แม่สาวท้องแรก ใส่ใหญ่ๆ ยาวๆ พี่น้อง ยาวปานรถไฟ
ใหญ่เหมือนตึก
<laughs> ใหญ่เหมือนตึกดีกว่า
<laughs> ตัวยาวเหมือนรถไฟ ตัวใหญ่เหมือนตึก
นี่ยาวปานรถไฟ ใหญ่คือตึก ปานตึกครับ เพิ่นท้องกับพ่อทศพลนะครับ
ครับ
ทศพล YZ116 4 เดือน เป็นสาวท้องแรก โล้นธรรมชาตินะครับพี่น้องเบิ่ง ความยาวครับ สูงที่ 154 นะครับ อ่ะ พี่น้อง ถ่ายช้าๆ จักหน่อยนะครับมื้อนี้ เพราะว่ามีสองตัว ให้พี่น้องเบิ่งแบบช้าๆ จุใจเลยครับ อ่ะ นมสีไม่มีติ่งครับ พี่น้อง บือเรื่องยาว อ่ะ เล็บสวย เป็นแม่สาวท้องแรก ยาวๆ แบบนี้แหละครับพี่น้อง เอาขอเปิดราคาเลยนะครับ ตัวนี้พ่อเพิ่นเปิดไปอยู่ที่ 72,000 บาทนะครับพี่น้อง เป็นงัวหลักแสนกว่าพุ้นละครับ แต่ปีที่แล้วมีแสนกว่าครับ ใส่ 150 กว่า ท้องแรกแยกเพศอีกต่างหากนะครับพี่น้อง ท้องแรกแยกเพศกับทศพล YZ116 4 เดือน ประกันท้องประกันตำหนินะครับ มีคลิปวิดีโอการตรวจนะครับ พี่น้องบ่มั่นใจตรวจซ้ำได้นะครับ เอาให้สบายใจทั้งสองฝ่ายเลยครับ นี่เอามันคักๆ เลยครับ
ถึงว่าซื้อไป ไปตรวจอยู่ปากคอกพุ้นอีกก็ได้ครับ
แม่น ให้หมอทางนั้น บ่มั่นใจหมอทางนี้ ทางนั้นตรวจได้นะพ่อเนาะ
ครับ
ครับ พี่น้อง นี่คือรับประกันสุดๆ เลย อ่ะ ใส่ใหญ่ๆ แบบนี้แหล้วพี่น้อง พี่น้องเบิ่งทั้งใหญ่ทั้งยาวเด้อครับพี่น้อง อันนี้เป็นแม่สาวท้องแรกครับ ไซส์ใหญ่ยาว 154 แดงโบ๊ทนะครับ โบ๊ทครบเครื่อง เชื่องๆ ครับ หนาๆ ลึกๆ แบบนี้แหละครับพี่น้อง เปิดราคาอยู่ 72,000 แล้วพ่อเนาะ
ครับ
ต่อรองได้ครับพี่น้อง ต่อรองได้ แล้วก็ส่งฟรีได้ครับพี่น้อง บ่ไกลก็ส่งฟรี ส่งได้ทั่วไทยนะครับ อันนี้คือสาวท้องแรกไซส์ใหญ่ๆ แบบนี้ครับ 72,000 บาทนะครับ พี่น้อง 72,000 บาท ไซส์ 150 กว่าๆ นะครับ พี่น้องเบิ่งไซส์ครับ เบิ่งงัว ตัวบักใหญ่นะครับพี่น้อง ตำหนิบ่มีนะครับพี่น้อง เบิ่งทางไกลครับพี่น้อง เบิ่งทางไกล นี่แหละครับ ตัวงัวตัวใหญ่ๆ แบบนี้ ต่อรองได้ครับ เอาแม่บอกแม่พันธุ์ที่สำคัญตัวนี้ ติดท้อง ท้องแยกเพศนะครับ พี่น้อง สวยๆ เลย นี่ครับ เอา ขออนุญาตเป็นตัวที่สองครับพ่อ ตัวต่อไปตัวที่สอง ตัวนี้ต้องบอกว่าใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้อีกนะพ่อเนาะ
ครับ
ตัวนี้สูง 158 ถึง 160 นะครับพี่น้อง เป็นแม่ไซส์ใหญ่ๆ ยักษ์ๆ แบบนี้ครับ เบียดๆ ไป 160 ครับ เป็นแม่ท้องสองนะครับ กับอันดามัน แบบแยกเพศ 7 เดือนนะครับพี่น้อง ท้อง 7 เดือนกับอันดามันแยกเพศครับพี่น้อง หนาๆ ลึกๆ แบบนี้ สูงยาวท่วมหัวครับพี่น้องตัวนี้ เกือบ 160 นะครับพี่น้อง นี่ครับ สวยๆ เลย ตัวต่อไปนะครับ พาพี่น้องชมของใหญ่ครับ ของใหญ่ของยักษ์ครับ สูงท่วมหัวเลยครับ แม่นี่นะครับ สถานะคือตอนนี้คือท้องแล้วพ่อเนาะ
ครับ
ท้องกับอันดามัน 7 เดือน แบบแยกเพศนะครับ พี่น้อง เป็นแม่ท้องสองครับ ท้องที่สอง หนาๆ พี่น้อง เบิ่งบักพร้าวครับ หน้าอกใหญ่ๆ ตันๆ ความสูงอยู่ที่ประมาณ 158 ถึง 160 นะครับ ประกันไว้ที่ 158 บวกๆ ครับ พี่น้อง งัวใหญ่ๆ ยักษ์ๆ แบบนี้ครับ มีแต่แสนกว่าละครับ พี่น้อง ปีที่แล้ว และท้องแยกเพศนะครับ กับอันดามัน 7 เดือน ท้องแก่รอกินน้อง โอกาสเป็นตัวเมียกับ 75 เปอร์เซ็นต์นะครับ นี่ครับพี่น้อง โอ้ อยากขึ้นไปถ่ายแผ่นหลังให้พี่น้องเบิ่ง พี่น้องเบิ่งด้านล่างก่อน พี่น้องเล็บสวย เล็บดีไม่มีตำหนิ นมสีครับ นี่พี่น้องยืนนิ่งยืนงามนะครับ พี่น้อง สูง 158 ไปถึง 160 ครับ ท้องแยกเพศอันดามันเมืองไทย พี่น้องหนาใหญ่ตันๆ แบบนี้ นี่ครับพี่น้อง เป็นงัวยักษ์ครับ ใส่ยักษ์ๆ แบบนี้ ตัวนี้หมอเพิ่นเปิดราคาเท่าไหร่ครับพ่อ
เปิดราคาไป
78,000 บาทนะพ่อเนาะ
ครับ
เอา 78,000 บาทครับพี่น้องวัวใส่ใหญ่ๆใส่ยักษ์ครับ เหมาะเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ที่สำคัญ ท้องแก่แปะไอ้7 เดือนกับอันดามันแบบแยกเพศนะครับ ราคานี้ต่อรองได้นะครับ ต่อรองได้เลยพี่น้องเบิ่งข่าวพี่น้องหนาๆใหญ่ๆย่นๆแบบนี้ครับ เชื่องๆครับ เป็นงัวใหญ่แต่เชื่องนะพ่อเนาะ
ครับ
<laughs> พี่น้องสูงเกือบ160นะครับ สูงเกือบ160
ตัวยาวเหมือนรถไฟตัวใหญ่เหมือนตึกละ
<laughs> พี่น้องหนาๆใหญ่ๆแบบนี้ผู้ใดอยากได้แม่บอกแม่พันธุ์ซื้อหนึ่งได้สองแล้วพ่อเนาะ
ครับ
ซ้ำได้สองตัวเนาะ
ครับ
อีก2 เดือนได้งัวสองตัวกับราคา 78,000 บาท ต่อรองได้นะครับ แล้วก็ส่งได้ครับพี่น้องใส่ใหญ่ๆแบบนี้ผู้ใดพอมีเงินเก็บเงินออมนะครับ พี่น้องเก็บไว้ถ้ารอราคาพี่น้องซ้ำมันถูกนี่ถ้าเป็นช่วงมันแพงนี่แตะบ่ได้เลยพ่อเนาะหลักแสนก็ยังแตะบ่ได้นะครับ ราคานี่
แสนเส้นพุ่นละครับ
แสนกว่า <laughs> พี่น้อง อันนี้คือ 78,000 บาทแล้วก็ต่อได้ส่งได้ครับพี่น้องส่งฟรีได้อ่ะผู้ใดมักตัวใดก็เลือกเอา มีสองตัวให้พี่น้องเลือกหรือว่าสิยกสองตัวก็ได้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
สองตัวนี้ได้ลดหลายนะครับพี่น้องเพราะว่ามันไปส่งหม่องเดียวเนาะ
ครับ
ไปส่งหม่องเดียวค่าขนส่งก็สิบ่แพงเพราะว่าไปส่งหม่องเดียวกัน พี่น้องเบิ่งเบิ่งงัวงามนี่เบิ่งเพลินๆครับ เบิ่งบ่เบื่อเนาะพ่อเนาะ
ครับ
อ่ะพี่น้องหนาๆใหญ่ๆแบบนี้ 78,000 บาทมื้อนี้มีสองตัวนะพ่อเนาะ
ครับ
เอาหน่อยๆเข้มๆเนาะ
ครับ
<laughs> เอาคุณภาพล้วนๆครับของหมอชูดครับจัดให้พี่น้องครับใส่ใหญ่ๆแบบนี้ ผู้ใดสนใจโทรสอบถามได้นะต่อรองได้ครับพี่น้องอ่ะสุดท้ายเดี๋ยวเบอร์ผมขึ้นให้พี่น้องนะครับ ขึ้นเบอร์ในคลิปให้พี่น้องเบิ่งครับอ่ะสำหรับมื้อนี้โชคๆมันครับพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ